รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
This is Offroad Trophy.
สนับสนุนโดย ปตท สานพลังสู่ความยั่งยืน Mazda ซี เอ็กซ์ สาม ใหม่ สองพันยี่สิบเอ็ด Collection Live Forward ให้ชีวิตไปอีกขั้น พเบรกเบนดิก ออโต้แจมไทยแลนด์ ดอท คอม
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ
สวัสดีค่ะ
ผมบกต้นนะครับ กันเย็นสบายครับ วันนี้ผมอยู่กับน้องมิสไซครับ
มิสไซสุภรดาชำนาญเดชสกุลค่ะ
ครับ เราทั้งสองนะครับ และรายการ Offroad Trophy Weekend ในวันหยุดนักขัตฤกษ์แบบนี้นะครับ วันนี้เราอยู่ที่งาน Motor Expo น้องมิสไซครับ
ค่ะ
ปีนี้นะฮะจัดขึ้นเป็นครั้งที่ สามสิบเจ็ด แล้วนะครับ ก็มีความน่าสนใจมากมายหลากหลายครับ
จริงค่ะพี่ต้นสำหรับแนวคิดนะคะพี่ต้นขาเขาบอกว่าคอนเซปต์เนี่ยก็คือคอนเซปต์ที่ว่าพร้อมขับเคลื่อนไปในความเปลี่ยนแปลงค่ะ
ครับ อืม
whatever change will we move on นั่นเองค่ะ
อืม
ปีนี้ค่ะเขาคาดว่าจะมีรถยนต์พลังงานทางเลือกออกมาให้เห็นมากขึ้นค่ะ
อืม
และนอกจากนั้นนะคะ เราต่างคนเนี่ยก็ต่างรอว่าเอ๊ะจะมีรถยนต์รุ่นไหนรุ่นใหม่มีรุ่นอะไรออกมาบ้างค่ะ
อืม
รวมถึงเทคโนโลยีที่เอามาใช้ในอุตสาหกรรมยานยนต์เนี่ยจะมีอะไรบ้างค่ะ นอกจากนั้นนะคะ เรายังมองดูถึงรูปแบบดีไซน์ภาพลักษณ์ของรถยนต์รุ่นใหม่ๆ
อืม
ที่เขาจะวางจำหน่ายในปีหน้าอีกด้วยค่ะ
เรียกว่าเรื่องดีไซน์อะไรต่างๆเนี่ยก็มาชมได้ในงานนี้
ใช่ค่ะพี่ต้น
นะครับแต่ก่อนเราจะไปชมทุกอย่างนะฮะที่น้องมิตรชัยว่ามานะครับผมมีเรื่องราวโครงการดีๆจากปตทมาฝากคุณผู้ชมด้วยครับไปชมกันเลยครับ
ปัจจุบันนี้ต้องยอมรับว่าการเดินทางด้วยรถไฟฟ้า เอ็ม อาร์ ที และ บี ที เอส นั้นเป็นการเดินทางที่สะดวก รวดเร็ว ปลอดภัย และเป็นระบบขนส่งมวลชนที่เป็นทางเลือกที่สำคัญในการเดินทางของประชาชนเพื่อถึงจุดหมายได้อย่างรวดเร็วขึ้น เพื่อหลีกเลี่ยงการจราจรที่หนาแน่น ซึ่งการเดินทางไปใช้บริการอย่างปลอดภัยจึงเป็นเรื่องที่สำคัญ ด้วยเหตุผลนี้ บริษัทปตท.จำกัดมหาชน จึงมีแนวคิดในการพัฒนาโครงการก่อสร้างสกายวอล์กหรือสะพานลอยเดินเท้า เพื่อการเชื่อมต่อการเดินทางเท้าที่สะดวก และเอื้ออำนวยต่อการใช้งานของผู้ที่เดินทางด้วยรถไฟฟ้า เอ็ม อาร์ ที และ บี ที เอส อย่างปลอดภัย รวมทั้งยังเป็นการลดความเสี่ยงในการเกิดอุบัติเหตุอีกด้วย สำหรับโครงการสานพลังความร่วมมือสร้างสกายวอล์กเชื่อมระบบขนส่งมวลชนเพื่อสาธารณประโยชน์นี้ เป็นความร่วมมือของบริษัทปตท.จำกัดมหาชน กับหน่วยงานภาครัฐ สี่ หน่วยงานได้แก่ การรถไฟแห่งประเทศไทย การรถไฟฟ้าขนส่งมวลชนแห่งประเทศไทย กรมทางหลวง และกรุงเทพมหานคร ในการสนับสนุนพื้นที่ก่อสร้าง และการเชื่อมต่อการเดินทางสู่รถไฟฟ้าสายสีเขียวที่สถานีลาดพร้าว และสายสีน้ำเงินที่สถานีพหลโยธิน เพื่อพัฒนาจุดเชื่อมต่อระบบขนส่งสาธารณะให้มีประสิทธิภาพ รองรับการเดินทางของประชาชน ทำให้เข้าถึงระบบขนส่งสาธารณะได้โดยสะดวกและปลอดภัย อีกทั้งยังเป็นการส่งเสริมให้ประชาชนหันมาใช้ระบบขนส่งสาธารณะมากยิ่งขึ้น ตามนโยบายของรัฐบาล ในส่วนของการก่อสร้างสกายวอล์กจะแบ่งเป็นสองโครงการดังนี้ หนึ่ง ปรับปรุงสะพานทางเดินข้ามจากสำนักงานใหญ่ไปลงบริเวณโรงเรียนหอวัง สอง สร้างทางเดินจากด้านข้างสำนักงานใหญ่ ผ่านสำนักงาน ไอ ซี เอ โอ ไปเชื่อมกับสะพานลอยเดิมที่จะปรับปรุงใหม่ ไปลงบริเวณสวนสาธารณะ และเชื่อมกับทางเดินระหว่างสายสีน้ำเงิน และสายสีเขียว บริเวณห้าแยกลาดพร้าวโดยปรับแบบเป็นทางระดับดิน เพื่อลดความเสี่ยงในการเดินข้ามถนน ทั้งนี้การออกแบบจะคำนึงถึงความสะดวกและความปลอดภัยของผู้ใช้งาน โดยปตท.จะก่อสร้างทางเดินเท้าที่มีหลังคาคลุม หรือ cover walkway ในทางระดับดินและมีการใช้พลังงานให้มีประสิทธิภาพสูงสุด โดยจะมีการนำระบบโซลาร์เซลล์ที่เปลี่ยนพลังงานแสงอาทิตย์มาเป็นพลังงานไฟฟ้าสำหรับการผลิตไฟส่องสว่างบริเวณสะพานลอย เพื่ออำนวยความสะดวกและเพิ่มความปลอดภัยให้แก่ประชาชนที่สัญจรไปมาในเวลากลางคืน โครงการก่อสร้างสะพานลอยเดินเท้าหรือสกายวอล์กสายสีเขียวและสายสีน้ำเงิน เชื่อมระบบขนส่งมวลชน เพื่อสาธารณประโยชน์นี้ จะเป็นส่วนหนึ่งในการรองรับการเดินทางของประชาชนในอนาคต ตามแผนพัฒนาระบบขนส่งมวลชนระบบราง และนโยบายการพัฒนากรุงเทพมหานครและปริมณฑล ซึ่งพื้นที่บริเวณโดยรอบนี้จะเป็นศูนย์กลางการคมนาคมที่เชื่อมโยงเป้าหมายการเดินทางที่สำคัญ ทั้งสถานีกลางบางซื่อ รถไฟฟ้า สถานีขนส่งผู้โดยสารสายเหนือ และตะวันออกเฉียงเหนือ ห้างสรรพสินค้า สวนสาธารณะ และที่พักอาศัย ที่สำคัญที่สุด โครงการก่อสร้างสะพานลอยเดินเท้าหรือสกายวอล์กสายสีเขียวและสายสีน้ำเงินนี้ จะเป็นส่วนหนึ่งในการเชื่อมโยงการเดินทางทุกระดับของประชาชน ให้มีความสะดวกสบาย ปลอดภัย ลดเวลาการเดินทางได้อย่างมีประสิทธิภาพ และเติมเต็มคุณภาพชีวิตของประชาชนได้อย่างสมดุลอีกด้วย
This is Offroad Traffic.